ล้างหน้าเสร็จทีรีบไปโรงเรียนดีกว่า ไปโรงเรียนวันแรกสายไม่ได้ <coughs> จะว่าไปที่นี่ก็เงียบสงบดีเหมือนกันนะ เฮ้ย นาย เอ้า หญิงก็คุยด้วยกันอีก นาย
อืม ว่าไง
นายใส่กางเกงสีน้ำเงินด้วยอะเรียนที่เดียวกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็วันแรกเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค
แล้วนายย้อมผมสีแดงเลยนะเขาจะไม่ว่าเหรอ
เอ้ยน่ะ ฉันค่อยบอกครูว่ามันเป็นผม ฉันเป็นลูกครึ่งอ่ะ
อะไรเหรอ
ใช่ เฮ้ย ใครวะ อยู่ไกลๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน
ครูผมยอมผมนี่ผมไม่ผิดใช่ไหม
แหม
เอ้าครูยิงไม่ตอบ
มีเข้าเรียนได้แล้วเร็วๆอย่าสายแล้วเนี่ย
ใครมันผูกม้าเอาไว้วะ
แล้ว
มาครูเอง
โอเคครู
อะไรวะน่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย ครูมันคืออะไรอะครู
เออคำสอนประจำโรงเรียนเหรอมั้ง
ไม่ว่าทำไมมัน
ครูก็เพิ่งย้าย ประจำที่นี่เหมือนกัน
เอ้ามีแต่เด็กใหม่ เออวันนี้มันรวมรุ่นเด็กใหม่นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหล
เอ๊ะ
สวัสดีสวัสดี
อ่าหวัดดี
ย้ายมาใหม่เหมือนกันเหรอ
อ่าใช่ใช่มาจากต่างประเทศ
เหมือนกันเหมือนกันโอเค เจอกัน
อ๋อเหรอ งั้นโชคดีกับการเรียนล่ะ
เอ้ยนาย นาย
ว่าไง
ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราชื่อเตเว้ย
ใช่ เราเราชื่อต้นนะ เหมือนยินดีที่รู้จัก
อืมยินดีที่ได้รู้จักเว้ย
โอเค แล้วเมื่อไหร่เขาจะเข้าเรียนกันเนี่ย ครูจาน จาน
มีอะไรหรือเปล่า
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเข้าเรียนเนี่ย
อีกสักแป๊บก็เข้าแล้วเนี่ย พวกเธอไปรอกันหน้าเสาธงแล้วก็ได้เตรียมทำกิจกรรม
ครู เออไอ ถ้าวันนี้วันรวมเด็กใหม่พรุ่งนี้ก็เรียนปกติแล้วใช่ไหม
วันนี้น่าจะยกคลาสเรียนนะ ตามปกติเริ่มสอนวันแรก
อ๋อ แล้วทำไมเขาต้องแยกวัน เออเด็กใหม่กับวัน ปกติด้วยครู
ครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าพวกเธอรีบไปอยู่หน้าเสาธงกันก่อนเถอะ
เฮ้ยนายเต้ ครูเขาให้เข้าแถวแล้ว
แล้วมีแค่สองคนเหรอ
เอา แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะอ๋อ โอเค
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
เออ
ตายแล้ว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 
เอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวก็
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาช้าจริงๆนะ
คนนั้นน่ะ คุมลายแดงน่ะกลับมานี่ไปก่อนเลย
ครูเรียกอะไปหาดิ
อะไรนะครับ
แรกเลยนะเรา
ฮะ
มาสายตั้งแต่วันแรกนี้ นี้ เป็นตัวเด่นเลยนะ
วันวันนี้ผม ผมเป็นคนชิว
เอาเป็นว่า ครูจะเลือกเธอเป็นคนเป็นตัวแทนทำกิจกรรมหน้าเสาธงไปยืนหน้าเสาธง
ๆเอา
วายโดนนำโดนนำวายวายมาสายวาย
เข้าแถวกัน
โอ้
โอเค เอา แล้วทำไงอะครู
ตามปกติเลยเอ่อ ร้องเพลงชาติสวดมนต์ ท่องแผ่เมตตา แล้วก็เลิกแถว
ลองเพลงชาติดินายอะ
เอาแล้วลืมแล้ว
ลองเพลงชาติดิ
เออเอาเลยเอาเลยอยากฟังอยากฟัง
ตาม
โอ้ยไม่รู้จำไม่ได้
ประเทศจะไทยอะคนไทยปะเนี่ย
เออ นั่นน่ะ
โอเคนะ
เอามากินอีกโอ้ ประเทศชาติไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แบบเป็นภาษาลาดา
ได้ได้ได้
เอ่อกินปลาร้า โอเคครูจบแล้วอะทำไงต่อ ไปจบแล้วจบแล้วจบแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนจบแล้ว
ชายโย
จบแล้วครูทำไงต่อ
เอ้า
คุณที่ผมทำไมอ่ะครู
ใช้ใช้แกนั่งหน้าเสาธง แล้วแกยืน
เอาก็มันรู้ไงดิครู
มายืนตรงไม่ใช่เมื่อยอย่างนี้
โอเค
โอ้โห
ก็บ้าง
ครูผมไม่อยากสวดมนต์อ่ะข้ามสวดมนต์เลยได้ไหมฝนตกแล้วเนี่ยครู
จบแล้วรีบเข้าอาคารเร็วๆเดี๋ยว
ไปไปไป
ขั้นไหนอ่ะ
จะเป็น
อาคารไหนอะครู
อาคารหนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปนั่งก่อน
โอ้ ว่าแต่เราอยู่ห้องไหนกันวะเนี่ย ครูว่าแต่ห้องเด็กใหม่ห้องไหนนะครู ฮะ
ห้องไหน
เด็กใหม่ต้องไป
ห้องไหน
อ๋อห้องหนึ่งเหรอ
โอเค โอเค เอ้ย นี่ นายต้องตรงนั้นถูกแล้วเหรอ
น่าจะถูกแหละ
โอเคตามนั้น ปึ๊บ ไอ้พวกเด็กเรียนนั่งหน้าทั้งหลายเอ้ย <laughs> อันนั้นไม่ใช่นั่งหน้าอันนั้นนอนหน้า
งั้นนอนเลย
เฮ้ยนาย ให้เกียรติครูหน่อยดิอย่านอนเล่นโทรศัพท์ไป หาที่นั่งได้แล้ว
เออ
ไม่รู้เรื่องตบกระบาลโยกเลย
เอาละทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำตัวกันครูชื่อสิทธินนท์นินทรังสีอ่าชื่อเล่นครูชื่อสแตมนะเรียกว่าครูตามเฉยๆก็ได้
ครูแต้ม
ไหน ว่าไง
เปล่าครับผม
เด็กชายหัวแดง
ผม test ผม test เฉยๆครับ ครับพูดต่อเลยครับ
เริ่มจากเด็กหญิงหน้าห้องสุดหัวเหลืองๆน่ะออกมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักสิ ว่าเธอชื่ออะไร
อ่าสวัสดีทุกคนเราชื่ออความาจากต่างประเทศเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทุกคน
เฮ้ยเก้าอี้หายไปไหนวะ
อืม
<laughs> เอ้ยนั่งเฉยๆดิ
อยู่ในความสงบด้วยครับ โอเค
เฮ้ยครูมันมีคนไปย้ายนั่งนอกห้องอ่ะไปตีมันดิครู
ปล่อยมันงั้นแหละ
โคตรดื้ออ่ะโคตรดื้ออ่ะมาวันแรกก็ดื้อแล้วอะ
งั้นเด็กชายที่นั่งหน้าห้องเมื่อกี้วางเก้าอี้แล้วมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังหน่อยซิว่าเธอชื่ออะไร
ไปเลยโอ้โหสายไม่พอดื้ออีกไป เอา
เอา หนีเลย
งั้นเธอคนหัวแดงน่ะออกมาแนะนำตัวหน่อยสิ
เอา <laughs> สวัสดีเราชื่อเบสนะ ชื่อเล่นชื่อต้นมาจากต่างประเทศเหมือนกัน
เธอต่อเลย
โอ้ยโอ้ย
อ่า สวัสดี เราชื่อเตนะชื่อจริงเราไม่รู้จำไม่ได้ละไปละ
อะไรวะ เอ้ยเองอะไอเด็กมาสายแนะนำตัวดิ
เออไปดิ
เฮ้ยใจเย็นๆอยากเล่นเฉยๆอ่ะ
ผมผมชื่อซันเลนะครับ ชื่อเล่นชื่อตะวันนะฮะ
โอเค
แล้วไงต่อ ผมผมมาจากหมู่บ้านข้างๆนี่แหละพอดีโดนแม่บังคับให้มาโรงเรียน
โคตรดื้ออะ
มาจากวิธีการอยู่ไกล โอเค วันนี้เราจะไม่มีการเรียนการสอนกันง่ายๆคือเราจะยกคลาสเรียนเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่พวกเธอมาแต่วันนี้ครูจะขอแนะนำบทการเรียนการสอนก่อน เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนเอ่อเด็กชายคนนั้นน่ะอย่านั่งหลับ
นี่นาย
นั่งหลับ
นาย
ฮะ ว่า
เอาป่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย สวยเพื่อน
เอออร่อยด้วย ซื้อมาไหม
ทำไมมันรสชาติเหมือนบูดเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ ซื้อมาหลายวันแล้วน่ะ
อ๋อโอเค
ผมจะทำอะไรก็ทำไปเลยเพราะวันนี้ไม่มีการเรียนการสอนอย่างที่บอกไป
ครับครู ครูแล้ว
อัน ไปก่อนละ
แล้วปล่อยกินข้าวตอนไหนเนี่ย
นั่งในห้อง รออีกสักพักเดี๋ยวก็เลิกเรียนแล้วแหละ
เลิกเรียนโอ้โหไวจังวะกูยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
เออว่ะ
โอเคครู
อยู่จะแย่แล้วเนี่ย
ผมขอไปกินข้าวเที่ยงนะครู
มืด
โอ้ครูทำไมอธิบายบทบทการสอนนี่ครูอธิบายทั้งสามปีเลยปะเนี่ย โอ้โหครู
เอามืดแล้วเหรอวันนี้
ไม่ต้องกินแล้วแหละเท่าที่ข้าวเที่ยงพวกเธอกลับไปกินข้าวเย็นที่บ้านกันเลยดีกว่า
ก็ว่าอยู่ทำไมมันดูแปลกๆฝนตก
ไอ้ฝนตกด้วย
เฮ้ย
ตกกลับบ้านไปเรียน
เฮ้ยเฮ้ยพวกนายอะ
นะคือมานั่งทำ
ไปไหนกันก่อนกลับบ้านเปล่า เที่ยวกันดีกว่า
ไปดิ
อ่า อ่าคือเรามีอ่านหนังสือที่บ้านต่อเราไปไม่ได้
อ๋อโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยผู้ผมไปก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
โอเคลืมทบทวนที่สอนที่บอกไว้ด้วยล่ะ
โอ้อาจารย์อธิบายเยอะขนาดนั้นใครจะไปจำได้อาจารย์
บทแรกนะ
ไปไหนต่อดีเต
ไปดูหนังเปล่า
เฮ้ยมีโรงหนังด้วยเหรอ
เออ
อุ้ย ตกใจเลย ไปกัน ได้ข่าวว่ามันมีหนังใหม่เพื่อนใหม่อ่ะหนังเรื่องเพื่อนใหม่ ใช่ปะ
จริงจริงจริงต้องไปดูละ
เออ เอ้ย ดีได้ อร่อยเลย นายไปดูหนังเหมือนกันเหรอ
มามาซื้อขนมเฉยๆไปแล้ว
โอเคไว้เจอกัน ไป เข้าโรงกันเถอะ ยังไม่ได้ซื้อตั๋วหนังเลยอะ
จะดูอะไรอ่ะ
เพื่อนใหม่ไง หนังหนังที่แบบว่า ดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เพื่อนใหม่อ่ะ
ใช่
ไหนต้อง ดูราคาละ
จองออนไลน์ก็ได้
ไหนสแกนเลยตีตีตี
ติดติดติดโอเคไปไปไป
มา
ไม่มีคนอยู่เลยฮะนี่มันเมืองร้างวะเนี่ยไม่เห็นมีใครสักคนเลย โอ้ย พึบพึบ หนังจะเริ่มแล้วนาย หาที่นั่งก่อน นั่งหลังสุดเลยไม่มีใครเลยเนี่ย
เออว่ะ
โอเค จบแล้วไปกลับบ้านกันนาย
มาสนุกมากเลย
จริง แล้วบ้านนายอยู่ทางไหนเนี่ยอ๋อในหมู่บ้านนี่หว่าเออ เอาจานมาทำอะไรเนี่ย
ผมก็มาดูดิ
เอาจานอยู่ด้วยผมไม่เห็นเห็นเลย
ผมนั่งอยู่แถวริมน่ะ
อ๋อโอเคจานเจอกัน เอาบ้านจานมีฝั่งนั้นเหรอ
อ่าประมาณนั้นแหละ
โอเคจาน
จานขี่ม้าแหละ
เออ แล้วว่าจานเขาแปลกไหม
ยังไงเหรอ
ดูดิ คนคนบ้าอะไรบอกจะอธิบายบทการเรียนแหละโห พูดสะดึกเลย สอนใหม่ก็เงี้ย แล้วนี่นายอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ
ฉันเหรอ
ใช่
ฉันนะ ฉันอยู่คนเดียว
ตอนแรกฉันอยู่ต่างประเทศกับพ่อแม่นั่นแหละแต่ว่าเขาส่งให้ฉันมาเรียนที่นี่เพื่อ ควบคุมพฤติกรรมอะ
อ้าว แล้วอยู่ด้านนอกเป็นไงที่ต่างประเทศอะ
ก็ดีนะแต่ว่ามันก็วุ่นวายอยู่ที่นี่สงบสุขดีฉันว่ามันก็ได้พักใจด้วย
แต่ฉันเห็นว่าที่นี่มันมีสองโรงเรียนนี่
ใช่เหรอ อืม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหน
เหมือนพ่อฉันน่าจะเคยเรียนที่นี่เขาบอกว่า มีโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ เอ๊ะบ้านนายอยู่ไหนเนี่ย
มา นั่นน่ะ
โอเคเจอกัน
เจอกันด้วย
เหนื่อยชะมัดเลย เรียนวันแรกก็เหนื่อยขนาดเนี้ย วันนี้ก็วันพบปะกับเพื่อนใหม่ วันนี้ก็คงเป็นวันธรรมดาแหละแต่ นักเรียนจะเยอะไหม นอนละ <sighs>